สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า นาฬิกาบนโลกนี้ยี่ห้อไหนเก่าที่สุดนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้เพื่อนๆรับฟังกัน ฟังกันให้จบนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆสำหรับเซียนนาฬิกาหรือมือใหม่ เข้าวงการมาอยากรู้เรื่องนาฬิกา ฟังคลิปผมไม่พลาดแน่นอน ความรู้เกี่ยวกับนาฬิกาวันนี้ผมจะจัดให้เต็มๆเลย Part 1นะครับมี116แบรนด์นะ เรามาเริ่มรับฟังกันเลยนะ แบรนด์แรกนะครับมา แบรนด์แรกก็คือ Raketa นะครับ อายุแบรนด์เนี่ย301 ปีเลยนะครับแบรนด์แรกนะที่ผมรวบรวมได้ มีอยู่52แบรนด์ในยุคนี้ผมเรียกว่า ยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่1นะครับมีอยู่52แบรนด์นะ แบรนด์ลำดับที่1เลยที่เก่าแก่ที่สุดเลยเท่าที่ผมรวบรวมได้นะณเวลานี้นะแบรนด์แรกก็คือ Raketa นะครับ แล้วผมจะไปไวๆเลยนะ ลำดับที่1เลย Raketa ของรัสเซีย2 Blancpain นะครับ3 Vacheron Constantin 4 Gevril 5 Breguet 6 Perrelet 7 Chaumet 8 H.moser & Cie นะครับ9 Baume & Mercier 10 Longines 11 Jaeger-Le Coultre นะครับ12 Invicta 13 Hermès 14 Patek Philippe โห Patek Philippe นี่เราก็คุ้นกันเนาะ15นะครับ A. Lange & Söhne 16 Ulysse Nardin 17 Omega 18 Tissot 20 Timex 21 Burberry 22 Wolfscan 23 Panerai 24 Chopard 25 TAG Heuer 26 Junghans 27 Zenith 28 IWC 29 Audemars Piguet หรือว่า AP นะครับที่ผมไล่มาเนี่ยมันหมายความว่าเก่าสุดเลยนะแต่ที่เหลือคือไล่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 ลงมาส่วนใครอยากจะฟังรายละเอียดแต่ละยี่ห้อเนี่ยแต่ละแบรนด์เนี่ยผมทำคลิปแยกไว้แล้วก็ไปหาดูกันใน YouTube เนาะตะกี้เรามาถึงลำดับ29แล้วนะ ลำดับที่เก่านะค่อยๆไล่ลงมายี่ห้อหลังๆก็จะเริ่มใหม่แล้วโอเค29ไปแล้วต่อมานะครับ30 Seiko นะ31 Movado 32 Hanhart 33 Victorinox 34 Breitling 35 Adox 36 Bulgari โอ้ Bulgari นี่ก็โด่งดังปีนี้เพราะว่าน้องลิซ่าแบ็คพิงก็ใส่อยู่นะครับยุคนี้มีอยู่52แบรนด์นะฟังอีกรอบนึง ยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 นั่นหมายความว่าตอนนั้นยังไม่มีสงครามเลยนะที่ผมพูดตอนนี้แล้วนาฬิกาสมัยก่อนก็อาจจะไม่ใช่นาฬิกาข้อมือหรอกแรกๆอาจจะเป็นนาฬิกาแบบตั้งโต๊ะนาฬิกาพกนาฬิกาไขลานคือเป็นนาฬิกาที่อาจจะยังไม่ใช่ข้อมือนะนาฬิกาข้อมือเนี่ย เพิ่งมามีช่วงยุคหลังๆนี่แหละที่เขา นิยมกันนะตะกี้เราไปถึงไหนแล้วบูการีแล้วใช่ไหมต่อมา37 Eberhard and Co ต่อมา38 Cartier นะครับ39 Bucherer หรือ Carl F Bucherer ก็ได้นะครับที่จอห์นวิกใส่เนาะ40 Certina นะครับ41 Roemer 42 Doxa 43 Bond 44 Hamilton 45 Union Gard Gusten 46 Oris 47 Rolex โอ้ Rolex ก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกที่ขายดีนะตลอดโอ้โหตลอดแบบหลายๆปีเนี่ยนะครับ Rolex ไปแล้วนะต่อมา48 Montblanc นะครับ49 Aristote 50 Chanel 51 Ebel 52 Fortis นะครับ จบกันไปแล้วยุคนี้เรียกว่ายุคก่อนสงครามโลกครั้งที่1นะตอนนี้มาต่อมานะ มาถึงยุคสงครามโลกครั้งที่1นั่นหมายความว่าตอนนี้มนุษย์เริ่มรบกันแล้วมีสงครามโลกแล้วนะสงครามโลกครั้งที่1นะมีอยู่4แบรนด์นะโอเคมาเริ่มฟังกันเลยนะครับก็มี53 Glycine 54 Rado โอ้ Rado oh my god ใครใส่ Rado นี่ นาฬิกาคุณอ่ะก่อตั้งตอนมีสงครามโลกครั้งที่1นะ ต่อมา55ลำดับที่55นะครับ Mido Mido ก็เหมือนกัน Mido นะครับต่อมา56 Citizen นะครับ Citizen ก็ก่อตั้ง ช่วงมีสงครามโลกครั้งที่1ตอนนี้เขาเรียกยุคที่2นะยุคที่2มีอยู่4แบรนด์นะครับ ต่อมาเรียกว่ายุคหลังสงครามโลกครั้งที่1แล้วกัน ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่1แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรอยต่อระหว่างสงครามโลกครั้งที่1กับครั้งที่2นะช่วงนี้ไม่มีสงครามนะมีอยู่9แบรนด์นะโอเคมาลำดับที่57 Gucci ลำดับที่58 Zeno Watch นะครับ Zeno Watch Basel นะหรือว่า Zeno ก็ได้ถ้าเรียกให้สั้นๆต่อมา59 Hugo Boss นะครับ60 Laco 61 Tudor นะ Tudor กับ Rolex นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในเครือเดียวกันเนาะต่อมา62 Tutima 63 Stowa 64 Poljot นะครับ65 Lacoste นี่ที่ผมใส่อยู่นี้ Lacoste นะไม่ใช่ Lacoste นะ <laughs> มุกต่อมา อ่ะจบแล้ว ตอนนี้ยุครอยต่อสงครามโลกครั้งที่1กับครั้งที่2นะมีอยู่9แบรนด์จบไปแล้วโอเคนะ ต่อมานะครับ สงครามโลกครั้งที่2เริ่มแล้ว ตอนนี้มีสงครามโลกครั้งที่2ก็คือ ฝ่ายอักษะกับฝ่ายสัมพันธมิตรถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงอดอล์ฟฮิตเลอร์แล้วกันนะกับ ฝั่งอเมริกาเนาะอังกฤษเนาะโอเคนะครับโอเคมาลำดับที่66นะ โค้ดโหผู้หญิงใส่นาฬิกาโค้ดนี่ช่วงนี้มีสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะนาฬิกาคนนี้เพิ่ง ก่อตั้งมาเลยนะครับลำดับที่66โค้ดอันดับที่67ยูโบทนะครับหรือยูโบก็ได้เนาะ ยูโบก็67โอเคครับก็มี2แบรนด์นะจบไปแล้วยุคนี้ยุคที่4แล้วหมดแล้วต่อมายุคสุดท้ายแล้วผมเรียกว่ายุคหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับนั่นหมายความว่าไม่มีการรบกันแล้วนะครับ ยุคสงครามโลกครั้งที่2จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอยู่49แบรนด์มาฟังกันยาวๆเลยนะ อันนี้เป็นยุคใหม่แล้ว ลำดับที่68ผมจัดให้เลยคาซิโอนี่คาซิโอนี่มาก่อนเพื่อนเลยยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2เพราะญี่ปุ่นก็เริ่มฟื้นฟูประเทศเนาะเขาแพ้สงครามนะเขาก็สร้างแบรนด์นาฬิกาสร้างเครื่องคิดเลขอะไรก็ว่าไปแต่ว่าคาซิโอเนี่ยอยู่ลำดับที่68นะครับของ part 1นะโอเค ต่อมา69 Dior นะ70 Puma 71 Yema 72 Adidas 73 Orient 74 Column 75 Valentino 76 Sinn 77 Calvin Klein หรือว่า CK ก็ได้นะครับภาษาแบบย่อๆเนาะ78 Issey Miyake 79 Emporio Armani 80 Raymond Weil นะครับ81 Versace 82 Diesel โอ้ Diesel 83 Alba 84 Hublot นะครับ80ทำไมนะ84 Hublot ถูกไหมเมื่อกี้ผมก็เริ่มเบลอร์แล้ว 85 Mono Design 86 Michael Kors หรือว่า MK นะ87 G-Shock อ้าวโชว์ซะหน่อยวันนี้ก็ใส่มา2เรือน G-Shock 87 88 Swatch 89 Franck Muller 90 Fossil 91 Tommy Hilfiger 92 Guess 93 DKNY 94 Jacob & Co โรนัลโดชอบใส่ยี่ห้อเนี่ย Jacob & Co 95 Luminox Luminox ก็ทหารเขาก็ชอบใส่ 96 Garmin 97 Scan นะครับ 98 Nomos 99 Bell and Ross ลำดับที่ 100 Baby G 101 Roger de Bus ลำดับที่ 102 Urwerk ลำดับที่ 103 Nixon ลำดับที่ 104 Richard Mille หรือคนไทยรู้จักนาฬิกาลุงป้อมที่แกทำท่านี้นี่ดังเลยนะ นาฬิกาลุงป้อมอยู่อันดับที่ 104 ของ Timeline นาฬิกาที่เก่านะครับที่สุดในโลกนะ part 1 116 แบรนด์เพื่อนๆต้องจำ part ด้วยนะ อย่าไปจำสับสน ผมทำไว้ทั้งหมด 3 part ทั้งหมด 400 แบรนด์นะ ฟังอีกครั้งนะครับ มีทั้งหมด 3 part มีอยู่ 400 แบรนด์ คลิปที่เราฟังกันอยู่เนี่ย เป็นคลิป แรกนะ หรือเรียกว่า part 1นะ ต่อมาลำดับที่ 105 Mitre Singer นะครับ ลำดับที่ 106 BRM ลำดับที่ 107 The Beatles ลำดับที่ 108 D West ลำดับที่ 109 TW Stein นะครับ TW Street ก็ได้นะ ลำดับที่ 1 110 หรือว่า 110 Gramrock ลำดับที่ 11 iWatch นี่เป็นนาฬิกาวัยรุ่นนะ iWatch เรือนพลาสติก ลำดับที่ 112 Fitbit นะครับ ลำดับที่ 113 Devon ลำดับที่ 114 DW หรือว่า Daniel Wellington นะที่แบบเป็นนาฬิกาวัยรุ่นโด่งดัง ลำดับที่ 1115 Samsung Watch นะไม่คือผมนับเฉพาะ Smart Watch นะไม่ผมไม่นับสมาร์ทโฟน Smart Watch Samsung Watch นะครับลำดับที่ 115 ลำดับสุดท้ายนี่ของเจ้าพ่อ IT เขาเรียกว่าเจ้าพ่อแห่งวงการมือถือเนาะ Apple Watch Apple Watch ก่อตั้ง มาApple Watch เรือนแรกจำหน่ายเมื่อปี 2014 หรือแค่ประมาณ 8 ปีที่แล้วนะ 8 ปี โอเคครับ ครบแล้ว 116 แบรนด์นะครับสำหรับคนที่รับฟังคลิปนี้ ถ้าฟังไม่ทันก็หาอ่านใต้คลิปได้นะครับ หรืออาจจะ slow หน่อยเพราะผมพูดเร็ว ผมไม่อยากให้มันเกิน 15 นาที เพราะผมจะเอาวิดีโอนี้ลงใน TikTok ด้วย TikTok เขาห้ามเกิน 15 นาที ผมก็รีบพูดตอนนี้ไป 11 นาทีแล้ว โอเคสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะก็ไทม์ไลน์นะอย่างที่บอกแล้วว่า part 1ผมจัดมาลำดับที่เก่าสุดตะกี้ที่เราพูดคือลำดับ 1 เลยที่เก่าแก่ที่สุดใน part 1คือ Raketa 301 ปีนะเมื่อ 301 ปีที่แล้วนะ ส่วนคศอะไรต่างๆเนี่ย หาดูในรายละเอียดเดี๋ยวผมอาจจะใส่ไว้แล้วก็หาดูในคลิปเก่าๆผมเนาะแล้วก็ลำดับสุดท้ายของ part นี้ก็ Apple Watch ที่ผมบอกก่อตั้งเมื่อปี 2014 อายุแบรนด์ Apple Watch นี่ 8 ปีนะครับ ส่วน part 1ที่บอกว่ามี 116 แบรนด์ ส่วน part 2เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยๆทำลงไปเนาะก็จะมีอยู่แค่ 3 part แค่นั้นแหละ 400 แบรนด์ทั้งโลกนี้ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าใครที่มารับชมคลิปนี้นะ ยังไม่มี youtuber คนไหนบนโลกทำขึ้นมาเลยแล้วยังไม่มีใครรวบรวมมันเหมือนปัญหาโลกแตก ซึ่งเราอยากจะรู้ว่ายี่ห้อไหนเก่าสุดเนาะแต่ผมอะจัดการให้เพื่อนๆรับชมและรับฟังโอเคครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ก็ยังไงกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยไปแล้วครับพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ What to We Studio เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ